สัญญาณจากจักรวาลคืออะไร ในนิยามของผู้สร้างสรรค์ สัญญาณคือเสียงเรียกจากจักรวาล เพื่อปลุกคุณให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง และเป็นเสียงเรียกที่ให้ความรู้สึกมากกว่าคำว่าบังเอิญ สัญญาณอาจถูกส่งมาซ้ำๆ จนรู้สึกได้ถึงการดึงดูด และอาจต้องละจากบางสิ่ง เพื่อที่จะตั้งใจฟัง สัญญาณที่ถูกส่งมาอาจผ่านมาทางความคิด ความรู้สึก ข้อความ ตัวเลข หรือแม้กระทั่งการได้เห็นสัตว์บางชนิด ก็ถือเป็นสัญญาณที่สามารถบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แล้วสำคัญยังไงกับผู้ถูกเลือก เพราะสัญญาณนั่นอาจหมายถึงการถูกปลุกให้ตื่น เพื่อเตรียมความพร้อมในการเริ่มต้นครั้งใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงทำให้ต้องได้รับการชี้นำทาง เพื่อให้เดินไปบนเส้นทางที่ใช่ ข้อมูลหรือข้อความนั้นๆ อาจเป็นสิ่งที่ผู้ถูกเลือกจะต้องได้รับรู้ เพื่อทำความเข้าใจ เหมือนเป็นการปูพื้นฐานไปทีละสเต็ป หรือเมื่อเริ่มเข้าสู่กระบวนการแล้ว อาจมีคำถามที่ยังมีความสงสัย หรือยังหาคำตอบไม่ได้ สัญญาณจึงมีความสำคัญในการปลดล็อก เพื่อนำคุณไปสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และสัญญาณที่ถูกส่งมานั้น อาจส่งมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่อยู่ในมิติที่สูงกว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพราะเป็นเรื่องราวปัจเจกบุคคล ซึ่งเป็นไปได้ที่ท่านต้องการอยากที่จะสื่อสารกับคุณ และการสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน กับผู้ถูกเลือกนั้น อาจเป็นการสื่อสารผ่านสื่อกลางต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การได้รับ Angel Number เชื่อว่าผู้ถูกเลือกจะได้รับสัญญาณนี้กันทุกคน ซึ่ง Angel Number นั้นคือสัญญาณที่เป็นไปในรูปแบบของตัวเลข อาจเป็นตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งที่มีความหมายเฉพาะตัว และถูกส่งมาซ้ำๆ ซึ่งเห็นได้โดยบังเอิญ ความจริงแล้วความคิดความรู้สึกของเรานั้น เป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนจนสามารถทำให้เกิดความเป็นจริงได้ นี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมิติที่สูงกว่า ถึงล่วงรู้ความคิดเราได้ จนส่งเป็นคำตอบหรือการชี้นำทางผ่านทางสัญญาณต่างๆมาให้กับเรา ดังนั้นสิ่งที่ผู้สร้างอยากที่จะแบ่งปันคือ อยากให้ทุกคนลองสำรวจความคิดตนเองอยู่เสมอ ว่าเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกหรือลบ ใช่สิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นจริงๆหรือไม่ เพราะทุกความคิด คำพูด และการกระทำ รวมถึงอารมณ์ความรู้สึกของเรานั้น คือสิ่งที่จะดึงดูดให้เข้ามาในชีวิต และสามารถเกิดขึ้นได้จริง อย่างที่คุณคาดไม่ถึง ว่าด้วยเรื่องของกฎแรงดึงดูด แล้วสัญญาณที่ส่งมาบอกอะไรกับเราได้บ้าง อย่างที่บอกนะคะ ว่าอาจเป็นคำตอบหรือเป็นการชี้นำทาง เพื่อปลุกคุณให้ตื่นขึ้น ซึ่งการตื่นครั้งนี้อาจเต็มไปด้วยความลังเลสงสัย และอยากที่จะได้รับคำตอบ ซึ่งคำตอบทุกอย่างจริงๆแล้วนั้น อยู่ที่ตัวผู้ถูกเลือกทุกคน สัญชาตญาณภายในจะเป็นคนให้คำตอบที่ชัดเจนกับคุณที่สุด นอกจาก Higher Self แล้ว จักรวาลก็เป็นเหมือนไกด์ที่คอยนำทาง ที่จะคอยดูว่าคุณกำลังคิดหรือกำลังรู้สึกอะไรอยู่ คิดในแง่บวกหรือลบ ถ้าเป็นไปในทิศทางลบ ก็จะคอยตะล่อมคุณให้กลับมาเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้ง ดังนั้นทุกอย่างจึงอยู่ในสายตา ซึ่งไม่ใช่การจับผิด ไม่ใช่การกลั่นแกล้ง บางครั้งผู้ถูกเลือกอาจรู้สึกว่าทำไมจักรวาลถึงต้องส่งบททดสอบหนักๆ ที่บางครั้งมันก็เกินที่จะรับไหว อย่างที่บอกนะคะ ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุและผลที่จำเป็นต้องให้เกิด เพราะกระบวนการการลอกคราบ คือการสลายเงามืดที่ซ่อนอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน และนี่คือหัวใจหลัก ที่จะเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงได้ จักรวาลจะคอยส่งกำลังใจเพื่อให้คุณตื่นได้ด้วยตัวคุณเองอีกครั้ง ท่านจึงเปรียบเสมือนพ่อแม่ที่รักลูก คอยอบรมสั่งสอน สิ่งสำคัญคือ ท่านรู้ดีว่าคุณแข็งแกร่งมากพอที่จะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ และเพื่อให้ตัวเองได้เจอกับตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง และเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด นั่นคือการตื่นรู้ตระหนักรู้ได้ด้วยตนเอง ซึ่งถ้าเข้าใจได้เร็วก็ผ่านไปได้เร็ว ถ้าเข้าใจได้ช้า หรือยังมีแต่ความลังเลสงสัย ยังรู้สึกถึงการต่อต้าน ยังยึดติดกับตัวตนเดิมๆ ก็อาจจะต้องผ่านไปได้ช้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นลองให้ความสำคัญกับสัญญาณที่ส่งมา ด้วยการทำสมาธิ หรือทำให้เกิดความนิ่งสงบในจิตใจ เพื่อเข้าถึงจิตวิญญาณภายใน แล้วคุณจะแปลความหมายของสัญญาณที่ส่งมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ สัญญาณต่างๆที่ส่งมา มักจะบอกกับผู้ถูกเลือกเสมอว่า คุณกำลังได้รับการ support สิ่งสำคัญคือ แม้โลกภายนอก คุณอาจต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ในเส้นทางสายจิตวิญญาณ คุณไม่ได้เดินเพียงลำพังบนเส้นทางนี้ คุณยังมีครอบครัวทางจิตวิญญาณ คุณได้รับการโอบอุ้มจากจักรวาล ได้รับการ support จากท่านทูตสวรรค์ หรือจากครูครูบาอาจารย์อยู่เสมอ ดังนั้นจงโปรดวางใจและเดินหน้าต่อไปด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ซึ่งสัญญาณที่ถูกส่งมาให้แต่ละบุคคลนั้น ก็อาจจะแตกต่างกันออกไปตามเส้นทางของแต่ละบุคคล ซึ่งจำเป็นต้องใช้สัญชาตญาณในการตีความ อาจตีความไปคนละทิศคนละทาง เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง นั่นคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้และเติบโต เพื่อทำความเข้าใจ ความรู้สึกกดดันในตนเองอาจมากขึ้นเรื่อยๆ ลองปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วใจคุณจะเบาขึ้น ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่ต้องเจอของผู้ถูกเลือกทุกคน นั่นอาจเป็นเพราะเรากำลังก้าวไปสู่การตระหนักรู้ในอีกระดับ ซึ่งการตื่นรู้ในแต่ละครั้งจะทำให้เราเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงได้นั่นเอง สัญญาณจะถูกส่งมาเรื่อยๆ จนคุณค่อยๆปรับและทำความเข้าใจที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ ที่คุณนั้นอาจไม่เคยพบเจอมาก่อน อย่างที่บอกนะคะ เส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อาจมีบริบทที่แตกต่างกันออกไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ในการที่จะพาตนเองไปสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ นั่นคือการกลับเข้าสู่ภายใน ทุกอย่างอาจต้องเริ่มต้นที่ภายใน แก้ที่ภายใน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกทางด้านกายภาพ ล้วนเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาจากภายในแทบทั้งสิ้น เหมือนเป็นดั่งกระจกที่สะท้อนความเป็นตัวตนของผู้ถูกเลือก รวมถึงมนุษย์ทุกคนเช่นเดียวกัน ถ้าคุณเพิ่งก้าวเข้าสู่เส้นทางสายจิตวิญญาณ ลองเปิดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และใช้สัญชาตญาณในการนำทาง ลองหยุดที่จะต่อต้าน และยอมจำนนกับสิ่งที่พบเจอ จะช่วยให้คุณไปต่อได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และทุกอย่างที่เกิดขึ้น นั่นคือส่วนหนึ่งของกระบวนการ ลองมองว่านี่อาจเป็นโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต และไม่ใช่ทุกคนจะได้รับข้อความหรือการชี้นำทางจากจักรวาล แต่คุณคือหนึ่งในผู้ถูกเลือก หรือเป็นหนึ่งในผู้เลือกที่จะอาสามาเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่นในอนาคต